ก็ตรงนี้เป็นสถานีเรือสมุยฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่2นะครับตรงนี้ก็จะมี องค์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ประดิษฐานอยู่ที่นี่ครับที่นี่ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ศาลาหลวงปู่ทวดนะครับก็เดี๋ยวเชิญสักการะกันตรงนี้ก่อนครับขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้ให้น้องแต้ว
เรายืนเท้ากันยืนเท้า
โอเค
ถ่ายรูปอยู่นะ
เนี่ยก็มันตอนนี้ของมันก็ขนส่งกับรถอย่างเดียวเลย ที่ไม่มีบิน
ไม่ครับจะเริ่มแล้วที่12 17เริ่มไป12
ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโม นะโมพุทธายะนะมะพะทะ สัพพะสัสสะมะอาอุ โอมสุขสุติ สิทธิพลนาสุโข นะโมพุทธายะนะมะพะทะสัพพะสัสสะมะอาอุ โอมสุขสุติสิทธิพลนาสุโข นะโมพุทธายะนะมะพะทะสัพพะสัสสะมะ
ถ่ายรูป
ใช่ค่ะ ถ่ายรูปหมู่จุดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นด้าน
เราภาพนิ่งนะ
ค่ะเรียบร้อย
ครับผม ได้เลยครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ครั้งหนึ่งก่อนจะไปแข่งกีฬาโอลิมปิกเราก็มาเก็บตัวที่นี่ค่ะแล้วก็รู้สึกสมุยก็ชาวสมุยก็รู้สึกน่ารักและให้ความอบอุ่นกับทีมมวยเราเยอะ
จากมาการมาเป็นครั้งที่สองมาเก็บตัวครั้งนี้ นะครับ มีความประทับใจอะไรครับ
ก็รู้สึกประทับใจในเกาะสมุยก็ชาวพี่น้องชาวเกาะสมุยก็ให้การต้อนรับและ วัฒนธรรมของชาวสมุย ที่ดีแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจค่ะ
ครับจากการเก็บตัวครั้งนี้ทำให้เรามีพลังที่จะสู้ใน โอลิมปิกครั้งต่อไปไหมฮะ
ก็มาอยู่สมุยครั้งนี้ก็รู้สึกได้รับการต้อนรับจากชาวสมุยที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นพลังใจให้กับนักกีฬา แล้วก็ ในรูปแบบของการฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวก็สวยงามแล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นค่ะ
ครับอยากให้น้องแต้วเชิญชวนคนไทยเที่ยวเกาะสมุยหนะครับ
ก็ยังไงพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะก็เชิญเที่ยวที่เกาะสมุยได้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวก็สวยงาม แล้วก็ที่พักก็ สวยแล้วก็สะอาดค่ะ รู้สึกปลอดภัยกับมาตรการโควิดในครั้งนี้ค่ะ
โอเคโอเค